พอนั่งได้ไหม
ครับ
ตีเล็ก พ่อต้องขอโทษนะ ที่เรื่องทุกอย่างมันต้องเป็นแบบนี้
อย่าโทษตัวเองเลยพ่อ ไม่มีใครอยากให้มันเกิดหรอก
แล้ว อย่าไปโกรธวาทีเขาเลยนะลูก เพราะเขาเองก็คงรู้สึกแย่มากเหมือนกัน
ครับ
เงินเข้าหรือยังคะคุณลูกค้า
สวัสดีครับ ครับ เงินเข้าเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคค่ะสำหรับดอกเบี้ยงวดหน้าจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปนะคะ ขอให้ทรัพย์คุณเพิ่มทวีค่ะ
ฮัลโหลครับพี่ มีกะว่างแล้วเหรอครับ
อ๋อเปล่าเปล่า คือ พอดีช่วงนี้ที่ร้านมันแย่เลยว่ะ ขาดทุนยับเลย พี่ก็เลยคิดว่า จะต้องลดต้นทุนอะ ทีเข้าใจพี่ใช่ไหม
หมายความว่าไงครับพี่
เออ วันจันทร์เนี้ย ทีไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ พี่ไม่ไหวจริงๆว่ะ ขอโทษที
พี่
ความสุขเล็กๆที่ฉันได้เคียงข้างเธอ บ่อยๆ